สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพังอำไพ Channel ค่ะ เช้านี้ก็วันจันทร์นะคะ วันฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำกันไปเลย ดูพามาดูแม่อำไพนะคะ ในวันที่ฝนตกก็จะมอมแมมหน่อยนะคะ สปาโคลนค่ะวันนี้ ก็ควานงานเข้าแต่เช้าเลยดูทั้งหัวทั้งตัวนะคะ มีแต่โคลนนะคะ เอาขึ้นไปไว้บนหลัง ใจเย็นๆจ้า ดู ดูที่นอนของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดู พี่ประควานก็กำลังเก็บเอาพวก เศษหญ้าพวกขี้นะคะ เอาไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะได้พา แม่อำไพไปหาอาบน้ำจ้ะ นี่ก็เวลานี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้ว ดูข้างหลังของเขา จะได้พาไปหาอาบน้ำเข้าร่มแล้วนะคะ เป็นยังไงวันนี้ เย็นสดชื่นไหมคะ สบายเนื้อสบายตัวไหม ฝนตกใส่นี่ ดู <laughs> เออ ยกมือใส่ทำไมฮะ สบายดี ฝนตก เนาะ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันแหละค่ะ บรรยากาศตกปล่อยๆทั้งวันเนาะ ชุ่มฉ่ำกันเลย หลังจากที่ว่า ไม่ตกมานานนะคะ ตกมาซ้ำอีกหญ้าจะได้เคี้ยวๆงามๆหน่อย นั่นนะคะ ให้ดูก่อน แล้วพ่อควานก็จะได้พาไปอาบน้ำแล้วนะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะคะ ใน เช้านี้วันฝนตกของเราจ้ะ พ่อควานก็จะได้เตรียมตัว ไปทำงานด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูเขาก็จะเล่นลูกค้า ยืนสบาย <laughs> เล่นยืนอยู่ โอ้ยายจอไปไหนอ่ะ โอ้ย <laughs> ใช้ร่ม เอาร่มยายจวบมาใช้ก่อน ยายจวบเดินตากฝนไปนู่น <laughs> สงสัยยายจวบไปหยดหญ้าให้ช้างอยู่แหละค่ะเนาะ แฟนไปตัดหญ้าอยู่ นี่แหละค่ะ ช่วงเช้าๆของพวกเราเนาะ เช้าๆนะคะ ทำกิจวัตรประจำวัน มาจากตัดหญ้า อืม เก็บขี้ช้าง เอาน้องช้างไปอาบน้ำค่ะ ดู <laughs> เป็นช้างเคลือบช็อกโกแลตเนาะ <laughs> เป็นยังไงบ้างฮะ ช้างเคลือบช็อกโกแลตของเรา ยิ่งเจอโฟโต้ยิ่งยิ่งชอบนะคะ ยิ่งเล่นดี เลย ภาพสวยๆในวันฝนตกค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Ampai Channel ของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ